สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ เงินเยียวยารอบใหม่กลุ่มไหนรับเงินกลุ่มไหนไม่ได้รับเงิน เสนอครม.อนุมัติโครงการ เงินเยียวยา เติมเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งเฟสที่ 3 พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบัน ที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดอย่างต่อเนื่อง ทางด้านกระทรวงการคลังสภาพัฒน์นำเสนอครม.อนุมัติ 2 โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มกำลังซื้อ ครึ่งปีหลัง โดยใช้งบประมาณรวมกว่า 1.4 แสนล้านบาทเพิ่มเติมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเพิ่มเติมกลุ่มต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ คนละครึ่งเฟสที่ 3 หวังกระตุ้น GDP เติบโตเพิ่ม 1% สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อไปที่เป็นประโยชน์ อย่างไรนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านนางสาวกุลยา ตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้ออกมาเปิดเผยในการประชุมครม.คณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่ใกล้จะถึงนี้ จะมีการนำเสนอโครงการช่วยเหลือประชาชนเพื่อกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ วงเงินรวม กว่า 1.4 แสนล้านบาทซึ่งเป็นไปตามที่มติ คณะกรรมการกลั่นกรองใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม โดยโครงการดังกล่าวประกอบไปด้วย 1. โครงการเติมเงินให้กับผู้ที่มีรายได้ น้อย ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จำนวน 13.65 ล้านคนเดือนละ 200 บาท ระยะเวลา 6 เดือน 2. โครงการเติมเงินให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มพิเศษ ที่เป็นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวมถึงกลุ่มผู้พิการและผู้ที่สูงอายุจำนวน 2.5 ล้านคนด้วยกันเดือนละ 200 บาทระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนธันวาคม 2564 และโครงการที่ 3 โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อ ผู้ที่มีรายได้น้อย และปานกลาง และช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย โดยจะเป็นการใช้จ่ายแบบร่วมจ่าย Co-payment รัฐบาลช่วยจ่ายวันละ 150 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ รวมเป็นเงินทั้งหมด 3,000 บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง 3 โครงการ ครม.ได้เห็นชอบในหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งอย่างไรก็ดีนะครับ ในรายละเอียดสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 1 มิถุนายน 2564 นี้อีกครั้งสำหรับหลักเกณฑ์ เงื่อนไข ความชัดเจนเพิ่มเติม อย่างไรนะครับ หลังที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดต ความคืบหน้าให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม